เราได้แท้งห้าร้อยมาใหม่ แต่ไม่ใช่แท้งห้าร้อยเดิมๆ ผมเนี่ยจะใช้งานรถคันนี้ใช้ Daily Use ประจำวัน
มาเช้าว่าจะไปส่งลูก ไม่ทันครับลูกออกไปก่อน
ดีมาก
ชอบปะ
ชอบ ทึ่ง
ทึ่งเหรอ
ทึ่ง
รู้ไหมคันนี้ไม่ใช่ช่วงล่างเดิมนะคือมันขับเหมือนรถ สองสาม ล้านอะ
ขับล้อเดิมก็กระไรอยู่ ถอดถอดล้อเดิมออก เปลี่ยนล้อใหม่ เดี๋ยวไปลองขับว่า feeling จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปคุยกันว่าทำไมต้องเปลี่ยนโช้ค
รถแท้งห้าร้อยเนี่ยเป็นรถที่ผมไม่ชอบเลยแต่วันนี้ผมเปลี่ยนความคิดใหม่นะสามีแต่งรถต้องโดนภรรยาถามทำไมต้องแต่งรถ
นี่แท้งสามร้อยคันนี้ลูกค้ายังไม่รับรถเลย สไลด์มาที่ J S Racingwheels ครับ นี่ดูของแต่งเนี่ยทีมงานเราต้องระดมทีมฮะ รถผมทุกคันในยางต้องเงาต้องมัน วันนี้เราได้แท้งห้าร้อยมาใหม่ครับผม แต่ไม่ใช่แท้งห้าร้อยเดิมๆ เป็นแท้งห้าร้อยที่มีการปรับแต่งช่วงล่างมาใหม่ โดยใช้โช้ค ไม่บอกดีกว่าว่าโช้คอะไรนะครับ เอาเป็นว่าว่าแท้งคันนี้ไม่ใช่แท้ง standard เป็นแท้งห้าร้อยที่โหลดสองนิ้วนะครับ ซึ่งผมได้รถมาแล้วผมเนี่ยจะใช้งานรถคันนี้ใช้ Daily Use ประจำวัน ไอ้เจ้าแท้งห้าร้อยที่ปรับเปลี่ยนช่วงล่างไหมเนี่ยดีแค่ไหนนะครับ แต่ตอนนี้ขอเช็ดยางให้มันใหม่ๆเอี่ยมๆก่อนตามสไตล์รถของผมนะครับ โอเคฮะ ตอนนี้ก็ใกล้จะปิดร้านแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเจอกันตอนเช้าครับผม
Morning เช้านี้ครับกับแท้งห้าร้อยครับผม แต่ไม่ใช่แท้งห้าร้อยธรรมดาครับเป็นแท้งห้าร้อยที่ เปลี่ยนช่วงล่างแล้ว เช้านี้เจ็ดโมง เราออกไปวิ่งกันครับ มาเช้าว่าจะไปส่งลูก ไม่ทันครับลูกออกไปก่อนโอเคครับเดี๋ยวเราไป ยังสวนสาธารณะเพื่อไปออกกำลังกายกันครับ ถึงสวนสาธารณะแล้วครับผม ไปครับ เดี๋ยวเรา ไปออกกำลังกายกันครับผม เช้านี้ครับอากาศดีครับดูครับชุดออกกำลังกายครับ เตรียมตัวครับเพื่อสุขภาพที่ดีครับเดี๋ยวขอตัวไปวิ่งสักครึ่งชั่วโมงก่อนครับผมแล้วก็ค่อยกลับเข้าร้านไปทำงานกันครับ
ไปครับ วิ่งเสร็จแล้วครับกับร้านไปทำงานกันต่อครับผมไป
กลับร้านกันครับ let's go
เก้าโมงตรงร้านเปิดครับทำงานครับวันนี้ วันนี้ก็มีลูกค้ามาแล้วครับลูกค้าคันแรกนะครับโตต้าเวลไฟนะครับใส่เบรกนะฮะวันนั้นใส่ล้อไปแล้วนะครับมามามาด้านนี้มาด้านนี้มาด้านนี้ ก่อนเราจะเอาแท้งห้าร้อยของเราไปลอง test ไม่ของเราสิ พูดของเราไม่ได้ไม่ใช่ของเรา แล้วมีคิวตั้งศูนย์อ่ะคันนี้ทำช่วงล่างเบนซ์หนึ่งสองสี่ตัว ซี อี นะครับแล้วก็แท้งสามร้อยคันนี้จากจังหวัดตราดนะฮะลูกค้ามาล้อยางโช้คนะครับแล้วก็มาด้านนี้ คันนี้แท้งสามร้อยคันนี้ลูกค้ายังไม่รับรถเลยนะครับจ่ายตังค์ที่ศูนย์แล้วก็ออกรถมาสไลด์มาที่ J.S.Racing Wheels ครับนี่ดูของแต่งเนี่ยทีมงานเราต้องระดมทีมฮะนะดูแผ่นใต้ท้องนี้สีอะไร ว้าวสีนี้สวย นี่ฮะคันนี้ full set จริงๆครับ โอ้โหเป็นไง ล้อยางโช้คเดี๋ยวรอชมแล้วกันนะว่าคันนี้สุดตารางแค่ไหนโอเคเดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเอาแท้งห้าร้อยกับช่วงล่างสเต็ปเทพไปลองขับกันครับ
เราอยู่ในแท้งห้าร้อยช่วงล่างอัปเกรดครับ เจเบลเพิ่งขับไม้แรกเพิ่งลองเพิ่งลอง เจ๊
ดีมาก
ชอบปะ
ชอบ ทึ่ง
ทึ่งเหรอ
ทึ่ง
รู้ไหมคันนี้ไม่ใช่ช่วงล่างเดิมนะ
อืม
คือถ้าถ้าถ้าแท้งห้าร้อยช่วงล่างเดิมในตัวดีเซลจะติดตึงตั้งเหมือนแท้งเราอ่าแต่แบบตึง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 แต่ถ้าเป็นตัวไฮบริดเขาอ่ะก็จะแบบย้อยๆอ่ะ
อ๋อ อ๋อ
เออคือความลงตัวมันยังแบบมันยังหาไม่เจอแต่คันนี้ เปลี่ยนโช้คใหม่
อืม
ใช้โช้ค profender เป็น Tune Two Way
อืม
โหลดสองนิ้วขับแล้วแล้วอยากรู้เลยว่าแบบชอบอ่ะดิเออขับดีจริง
ดีมาก
คือ คือมันขับเหมือนรถสองสามล้านนุ่มเนียน ละมุน
ขับ โอ้โฮ ไม่อยากลงนะ
<laughs> ขับดีจริงขับดีจริง
เออกว้าง
นี่
อื้อฮือ
นี่เขาขับครั้งแรกนะเขาเขาชอบเลยแต่เขาแบบเขาแบบเฮ้ยทำไมขับดีจังนู่นนี่นั่นบอกอ๋อรถคันนี้เปลี่ยนช่วงล่างเปลี่ยนช่วงล่างใหม่ไม่ใช่ช่วงล่างเดิมก็อ๋อ
อืม
คือชอบเลย love เลย นะ ระหว่างงานครับวันนี้ก็เอารถออกมามาที่อีกอู่หนึ่งก็คือมันอยู่ในในในพื้นที่ใกล้เคียงกันก็เลยให้เจเบลขับแท้งห้าร้อยมารับผมผมเอาเบนซ์มาทิ้งซ่อมไว้อีกอู่หนึ่งนะครับก็ซ่อมเครื่อง นะฮะก็ให้เจ๊ขับแท้งห้าร้อยมารับ
Uh. Way too risky, way too fly, too pimpsy. Wait, don't miss me. Wait, not high enough. Stay in your class. I came through buying up, left out bags. I ain't too fond of the fakes. Grass ain't got no snakes. Everything trim, I'm sliding on days. Everything him, I'm trying to be great, but I fall back quick, quick, quick. Ride.
ขับล้อเดิมก็กระไรอยู่ ถอดถอดล้อเดิมออก เปลี่ยนล้อใหม่ ไมล่าฟอสยาง บี เอฟ สองหกห้า หกห้า สิบแปด อันเนี้ยล้อในแท้งสามร้อยผมใส่หน่อย เดี๋ยวไปลองวิ่งดูว่าใส่ยาง บี เอฟ อะโช้คชุดเนี้ยเอาอยู่เปล่า เดี๋ยวไปลองขับว่า feeling จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปคุยกันว่าทำไมต้องเปลี่ยนโช้คให้กับแท้งห้าร้อยประมาณนี้ เดี๋ยวดูความหล่อกันแล้วกันนะครับว่าเปลี่ยนล้อแล้วจะหล่อแบบไหนยังไง แล้วก็วิ่งใช้งานเป็นอย่างไร
Great, but I fall back quick, quick, quick. Ride, top off, pop off, go in, go in, slide. Electric Tesla, moving silence, better get blessed up. I ain't impressed when you talk about what you gonna do, boy, you gonna have to back it. Really ain't doing no back and forth. Only thing I know is action. Right now. Right now, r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 ight now.
โอ้อากาศดีจริงๆนะ วันนี้คืออากาศแบบเนี่ยสี่โมงเนี่ยยังเย็นสบายนะครับ วันนี้เราอยู่กับรถแท้งห้าร้อยเหมือนเดิมนะครับ ตั้งแต่เช้าแล้วคันนี้ เมื่อกี้ที่บอกครับเปลี่ยนล้อใหม่ครับ เอาล้อจากแท้งสามร้อยผมมาใส่ ต้องบอกก่อนรถคันนี้เป็นรถของบริษัท profender นะ เขาเอามาให้ผมทดสอบโช้ค profender two way คือผมอยากลองขับแบบชัดเจนจริงจังอ่ะเพราะว่าก่อนจำหน่ายให้กับผู้บริโภคของร้านผมเนี่ยผมต้องมีข้อมูลที่ชัดเจนจริงๆ ผมก็เลยใส่ล้อเป็นแนวทางเป็นขอบสิบแปด เป็นไมล่าฟอสนะครับล้อตัวนี้มันก็อยู่ ห้าหมื่น กว่าบาท ห้าหมื่นห้าพัน ยาง บี เอฟ สองหกห้า หกห้า สิบแปด ก็ได้ทรงที่แบบเออดูสวยดูดีอะสไตล์มาเฟียของร้านผมก็ประมาณนี้ปะเดี๋ยวเราลองขับกันดีกว่า ไปขับไปคุยไป เดี๋ยวจะบอกให้ว่าทำไมต้องแต่งทำไมต้องอัปเกรดช่วงล่างให้กับแท้งห้าร้อยมา ไปเลย
Yeah, yeah, yeah. Uh, way too risky, way too fly, too pimpsy. Wait, don't miss me, wait not.
ต้องบอกตรงนี้เลยฮะตอนแรกเนี่ย รถแท้งห้าร้อยเนี่ยเป็นรถที่ผมไม่ชอบเลยเป็นรถที่ผมรู้สึกแบบไม่ชอบอะใหญ่เทอะทะแล้วก็สูงไประยะห่างล้อล้อกับซุ้มก็เยอะไปพอขับในรถไฮบริดก็ย้วยโยนเย็น โคลงเคลงพอมาขับในตัวดีเซลก็ตึงตังไป firm ไปหน่อยแบบมันตึงอ่ะมันมันแข็งไปมันไม่กลมกล่อมสักทีแต่วันนี้ผมเปลี่ยนความคิดใหม่นะกับชอบคือชอบอ่ะคือต้องบอกว่าคือเราใช้เขาทั้งวันอ่ะจนเปลี่ยนล้อใส่ไปใหม่อ่ะรถมันก็ยังขับแบบดีมากนุ่มนวลเก็บรอยต่อดีซับแรงกระแทกดีในช่วงล่าง profender Tune Series two way ชุดนี้ แปดหมื่นสามพัน บาท เปลี่ยน feeling ของรถไปในทิศทางที่ดีมากๆเลย smooth เนียนเกาะถนนมีความกระชับแต่ไม่แข็งการยุบการยืด slow ละมุนไม่ดีดทิ้งขว้าง body roll เอียงตัวน้อยเออมันดีอ่ะดีจริงๆครับต้องบอกตรงนี้เลยว่าโช้คชุดเดียวในแทงห้าร้อยดีเซล ดีมากผมว่าเบนซินถ้าเปลี่ยนโช้คชุดนี้ก็ขับดีขึ้นเยอะผมจะบอกอย่างนี้นะครับสำหรับบางคนที่ตั้งคำถามผมเชื่อว่าสามีแต่งรถต้องโดนภรรยาถามทำไมต้องแต่งรถทำไมต้องเปลี่ยนโช้ครถมันก็มีโช้คมาให้จากโรงงาน ผมพูดตรงนี้นะครับว่าถ้าท่านเข้าใจว่ารถเดิมมันได้ประมาณหนึ่งการออกแบบรถยนต์หนึ่งคัน feeling ช่วงล่างมันจะไม่ดีเดอะไรไปซะขนาดนั้นมันอยู่ใน rate กลางๆที่ใช้งานได้และที่อีกอย่างหนึ่งคือถนนที่จีนรถมันเกิดที่จีนเนาะมันทางมันเรียบมันก็ขับขี่ได้โอเคแหละแต่พอมันอยู่ถนนเมืองไทยมันก็ทางไม่ดีถ้าท่านขับรถเดิมเรารู้สึกว่าเออมันมันก็ก็รับได้อะก็ไม่ต้องไปทำอะไรแต่ถ้าท่านขับรถเดิมเรารู้สึกว่าเอ้ยมันน่าจะดีกว่านี้มันน่าจะแก้ทำให้มันรู้สึกถูกจริตขับสบายปลอดภัยกว่านี้ก็เปลี่ยนช่วงล่างเนี่ยคือเป็นคำตอบถ้าท่านขับรถเดิมเรารู้สึกว่ามันยังไม่พอรู้สึกว่ามันต้องดีกว่านี้ได้เปลี่ยนช่วงล่างครับเปลี่ยนช่วงล่างที่นี้คือเปลี่ยนโช้คสปริงให้ถูกรุ่นแบบ Profender Tune Series Two Way ชุดนี้ถ้าคุณมีงบนะ แปดหมื่นสามพัน บาทอะผมมองว่ามันไม่ได้มากมายเลยสำหรับ feeling ที่มันได้กลับมาขนาดเนี้ยอันนี้ผมกล้าการันตีนะว่ามันขับดีจริงๆจนผมชอบจนผมรู้สึกอยากจะเก็บเงินไปซื้อ Tank ห้าร้อยแล้วมาใส่โช้คชุดเนี้ยเอออันนี้พูดจริงๆถ้าไม่ติดว่าเครื่องมันเป็นเครื่อง
Wow.
สองจุดสี่ เหมือนแท้งสามร้อยที่ผมใช้อยู่นะผมอยากให้มันเป็นเครื่องสองจุดแปดด้วย body มันขนาดเนี้ยมันติดอย่างเดียวเครื่องมันเล็กไปหน่อยถ้ามันเป็นเครื่องใหญ่นะโอ้โหรถคันนี้คือรถเดินทางที่ดีเบาะนั่งดี interior ดีการเก็บเสียงดีพื้นฐานช่วงล่างดี ทำไมผมถึงชอบพูดว่าคำว่าพื้นฐานช่วงล่างรถถ้าพื้นฐานช่วงล่างดีแต่แค่อาการมันมันโคลงเคงอย่างเงี้ยมันสามารถปรับปรุงเปลี่ยนโช้คแล้วมันขับดีเลยแต่ถ้ารถบางรุ่นพื้นฐานช่วงล่างด้อยลงมาปรับเปลี่ยนโช้คไปแล้วต่อให้จ่ายเท่าๆกันกับรถที่พื้นฐานช่วงล่างดีมันก็สู้รถที่พื้นฐานช่วงล่างดีไม่ได้ใน feeling การขับที่ชัดเจนกว่า เออคันนี้มันชัดเจนจริงอะเบาะนั่งสบายเสียงเครื่องยนต์เงียบกำลังเครื่องน้อยไปนิดนึง อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบผมเนี่ยลังเลนะวันนี้ผมลังเลเลยกับรุ่นเนี้ยเออแบบแบบผมบอกเลยว่าถ้าในกลุ่ม พี พี วี ด้วยกันนะใส่โช้ค Tune Series แบบนี้เข้าไปนะไอเนี่ยผมว่าขับดีสุดในกลุ่มเท่าที่ผมขับมาเลยอะ นิ่งเนียน smooth คือสู้เจ้าตลาดได้สบายไปลองขับเลยครับไปลองขับรถเดิมมันอาจจะยังไม่กลมกล่อมนะแต่ถ้าอัปเกรดช่วงล่างแบบนี้โอ้โหนี่คือรถแห่งการเดินทางรถ touring ที่แท้จริงรถครอบครัวที่แท้จริง โอเคครับ
Yeah, yeah, yeah. Uh, way too risky, way too fly, too pimpsy. Wait, don't miss me. Wait, not high enough. Stay in your class. I came through buying up, left out bags. I ain't too fond of the fakes. Grass ain't got no snakes. Everything trim, I'm sliding on days. Everything him, I'm trying to be great, but I fall back quick, quick, quick. Ride, top off, pop off, go in, go in, slide. Electric Tesla moving.